สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับ มาอัปเดตเกิดมีประเด็นขึ้นมานะครับ ล่าสุดนี่บอสบอยเราไลฟ์สดเราก็ทักทายพูดคุยกับแฟนคลับนะครับ แต่ว่าเราก็เลยเกริ่นออกมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับเว้าให้แฟนคลับได้ฟังกันเกี่ยวกับมีแม่ๆนะครับของศิลปินในวงนี่ล่ะ ทักข้อความไปหาไปในเชิงกดดันว่าคือบ่เฮ็ดเพลงให้คนนี้แหน่คือบ่ดันคนนี้แหน่ไปดันแต่คนนั้นคนนี้แท้ บอสบอยเราก็เลยต้องได้ออกมาเว้าออกมาอธิบายนะครับเราก็บอกเลยบอกว่าหลังบ้านนี่แข็งแรงเราก็การตัดสินใจนะครับที่สิเฮ็ดเพลงนี่ให้แต่ละคนนี่มันมีมูลค่ามันมีระยะเวลามันมีห้วงเวลาที่ความเหมาะสมนะครับว่าสิเฮ็ดให้ไผแต่ว่าบอสบอยก็รับปากแล้วว่ามันมีโปรเจกต์อยู่แล้ว9 ปีหมอลำใจเกินร้อยนี่สิเฮ็ดให้ทุกคนนะครับแล้วก็25ทศวรรษ25 ปี1ศตวรรษเพิ่นว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่คือครบ10 ปีนะครับ9 ปีแล้วครบ10 ปีครบ10 ปีนี่แหละสิเฮ็ดให้อยู่แต่ว่าก็ใจเย็นๆนะครับบ่เหมาะสมบ่ต้องมากดดันผู้บริหารอย่างบอสบอยนะครับเพราะเงินลงทุนเงินทุกบาททุกสตางค์หรือว่าบอสบอยก็ถึงขั้นว่าคันผู้ใดว่าเจ้าของอยู่แล้วบ่สบายใจอยู่แล้วบ่ได้ถูกผลักดันก็สามารถที่สิบอกได้สามารถที่สิอำลาได้ <laughs> หรือว่าคันได้ยินนี่บอสบอยเราก็เลยว่าอาจสิต้องได้เชิญนะครับเชิญคันว่าหม้องนี้มันอยู่แล้วบ่มีความสุขบ่มีความก้าวหน้าก็เชิญออกไปอยู่หม้องอื่นไปหาประสบการณ์หม้องอื่นเบิ่งเพื่อหม้องอื่นนี่สิดีสิได้ก้าวหน้าก็นี่นะครับนี่แหละคือจุดประสงค์หลักเดี๋ยวลองไปฟังจากบอสบอยกับประเด็นนี้นะครับ
ผมมีดราม่าอันคือคนด้วยความที่ว่ามันบ่ได้อยู่นำกันแล้วอยู่คนละจุดมันก็คิดไปเองเนาะบางที ถ้าคนติดตามผมสิฮู้ว่า ผมมีโปรเจกต์9 ปีหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็โปรเจกต์อัลบั้มต่อไปคือ1ทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย ผมสิเฮ็ดเพลงให้ทุกคน ผมจะเวียนเพลงให้ทุกคน ทุกคนทุกศิลปินทุกคนน่ะมีแฟนคลับเป็นของตัวเองครับ ที่สำคัญผม ก็ให้โอกาส ผมก็ให้โอกาส การทำเพลงบ่แม่นว่าบ่มีค่าใช้จ่ายเด้ครับ อย่างน้อยเพลงหนึ่ง 4 ถึง 5 หมื่น มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนที่ยังไม่ได้ทำก็ต้องรอคอย ส่วนตัวศิลปินก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่มีข้อความส่งมาหาผมว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้คนนั้นแหน่ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้คนนี้แหน่ เป็นหยังคือโพสต์เชียร์แต่คนนี้ ก็สิประมาณว่าเป็นหยังช่วงนี้ผมคือโพสต์แต่เรื่องอุ้ยอรุณี ติดตามผมจริงหรือเปล่า เบิ่งเฟซส่วนตัวผมเนี่ย ผมแชร์ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจคณะคนติดตาม 1,400,000 คน เพจบอยศิริชัยคนติดตามอีก 1.3 ล้าน เราแชร์ทุกคน แชร์ผลงานทุกคน มีผลงานให้ทุกคนทำปกทำอะไร ระบบหลังบ้านเรา บอกเลยว่าระบบหลังบ้านใจเกินร้อยมาตรฐานพร้อม ทั้งโปรไฟล์ ทั้งรูป ทั้งโปสเตอร์อะไรต่างๆ นะครับ แอดมินเฮา ทีมแอดมินเฮาแข็งแรง เข้มแข็ง อัปเดตอะไรเนี่ย เป็นโปรไฟล์ เป็น เขาเรียกว่าเป็นอาร์ตเวิร์ก เป็นทางการทุกอย่าง ทำคลิปลง YouTube ลงอะไร แต่ว่าช่วงนี้คือเพลงอุ้ยออกก็ต้องพูดเรื่องอุ้ยถูกไหมครับ เพลงอุ้ยออกก็ต้องเว้าเรื่องอุ้ย เพราะว่าตอนนี้เราโปรโมทเพลงอุ้ยอยู่ แต่ทุกคนเนี่ย ผลงานทุกคนผมแชร์ให้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าอันศิลปินเจ้าเนี่ยแชร์ให้ข่อยบ่เท่านั้นล่ะ บางคนก็มาแบบ มาสั่งมาแต่งว่าเป็นหยังคือบ่ให้คนนี้ร้องเพลง คือบ่อัดเพลงให้คนนั้นคนนี้แหน่ โอ้ย ออกเงินซอยผมแหน่ ผมจะทำให้ทุกคน เงินที่ลงทุนในการอัดเพลงอ่ะ มันเห็นอยู่ว่ามันลงทุนเท่าไหร่ แต่คุณค่าที่ผมกล่าวถึงพูดถึงที่ผมแชร์ ผมให้โอกาส ผมให้พื้นที่ ผมให้เวทีเนี่ย มันประเมินบ่ได้แน่นอนล่ะ ได้มาอยู่กับผมนี่ถือว่าศิลปินของเจ้าเนี่ย มีบุญต่อกัน โชคดีแล้วได้มาอยู่นำกันน่ะ ผมรักทุกคนเท่ากัน ถ้าบ่เชื่อลองไปอยู่หม่องอื่นเบิ่งก็ได้ คันผมได้ยินความนี้ผมเชิญไปอยู่หม่องอื่นเลยเด้ เพราะว่าสิได้รู้ กะซั้นก็สิมา กะซั้นก็สิมาแต่คิดแต่ว่าผมฮักผู้นั้นซังผู้นี้ ผมบ่ให้โอกาส ฉะนั้นแล้วคันผมได้ยินความนี้เนี่ย ผมเชิญเด้ ผมเชิญ เพราะว่าถ้างั้นเขาจะไม่รู้สักทีว่าจริงๆ เส้นทางสายนี้ มันคืออะไร มันเป็นยังไง ผมเชิญไปแล้วถือว่าผมปลดล็อกผมเด้ ปลดภาระผมเด้ คือเวลา คือเวลาแบบมีหยังเนี่ย คือบวกลบคูณหารก่อน บ่แม่นว่าสิมามองผมลบเสียทีเดียว ผมเคยเชิญหลายคนแล้ว เพราะว่าผมได้ยินว่าน้อยใจ น้อยใจว่า อันนี้ผมได้ยินเด้ แบบว่ามีหลักฐาน ถ้าผมอ่านคนเว้าต่อมานี่ผมบ่ฟังอยู่แล้ว ถ้าผมไม่ได้ยินกับหู ไม่ได้ดูกับตา ผมจะไม่ฟันธงอะไรสักอย่าง แต่ถ้าผมได้ยินแล้ว ว่า เออ อยู่นี่ก็ส่ำนี่ละ บ่ได้โอกาส บ่ได้นั่นได้นี่ ผมเชิญเลย เชิญให้เขา เชิญเนี่ยคือมันเป็นการสนับสนุนนะ ถ้าเราไม่เชิญเขาไปหาประสบการณ์ เขาก็จะจมปักอยู่แต่กับความคิดว่าเราไม่ให้โอกาส ฉะนั้นให้เขาลองไปอยู่ที่อื่นดู เขาจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเส้นทางสายนี้มันคืออะไร หนึ่ง งบประมาณ สอง ผมต้องใช้เวลา ผมต้องใช้สมองในการคิดงาน มันประเมินบ่ได้ดอก ผมลงทุนให้ 50,000 นี่ เล็กน้อยซะ เรื่องเงินนี่บ่มีปัญหา แต่ว่าการที่ผมสิเฮ็ดงานให้แต่ละคนเนี่ย ผมต้องวางแผนให้ทุกอย่างนะ วางแผนให้ทุกอย่าง วางแผนเรื่องเวลา เรื่องต้องจองทีมอัด จองห้องอัด จองห้องไลฟ์ ต้องบีบ คันคนที่เขาแบบ เหมือนกับจินตนาการสูงหรือ กระตือรือร้นกับเราอ่ะ มันก็เหนื่อยน้อยหน่อย แต่บางคนน่ะ เราต้องทำให้ทุกอย่าง เบิ่งผมเฮ็ดงานติล่ะ อย่างซั่วผมสิได้คิดอิหยัง ซั่วผมสิมีเวลาแบบ ผมบ่ได้โง่พอสิเบิ่งบ่ออกว่าผู้ใดมาแบบใดเด้ เนี่ยมีคอมเมนต์อีกแล้วว่าอิหยังบางคนตอแหลมากๆในวงอิหยังซี้ ผมก็บ่ได้โง่พอสิเบิ่งคนบ่ออก นั่นแหละ ฉะนั้นเราต้องรู้จักอดทนนะ ต้องรู้จักอดทน ถ้าทนไม่ได้ก็ <laughs> ถ้าทนบ่ได้ก็ คนเราอะสามารถทำอะไรได้ เวลาของคนเรามีเท่ากัน วันหนึ่งมีเวลาเท่ากัน ถ้าคิดว่า เราทำได้ เราก็ลองดู มันสามารถทำได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ กับการเกิดมาเป็นคนคนหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องรอคนอื่นก็ได้ ทำเองก็ได้นะครับ แต่ว่าการที่จะรอคนอื่น การที่แบบว่าอยู่กับส่วนรวม เราก็ต้องมองด้วยว่า แต่ลูกน้องผมโอเคเด้ คนที่อยู่ในวงอ่ะ โอเค ลูกๆศิลปินทุกๆคนเนี่ย คือเราสวดมนต์แล้วก็ทำความเข้าใจกันทุกวันไงครับ เขาก็ช่วยแชร์ช่วยอะไร อย่างเพลงอุ้ยออก ทุกคนกันระดมแชร์ แต่ว่าคือ FC แม่ๆบางคนด้วยความห่วงใยนี่แหละ อาจจะคิดมากเกินไปหรือเปล่า
และนี่แหละครับคือประเด็นที่มันเกิดขึ้น อันนี้ก็ โอ้ ก็บ่ได้ว่าเข้าข้างบอสบอยนะครับ <laughs> แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องในผู้บริหารที่สิต้องตัดสินใจว่าสิเฮ็ดเพลงให้ผู้ใดนะครับ ในช่วงใดจังหวะใด มันมีความเหมาะสม แล้วก็ต้องเบิ่งพฤติกรรมนำ บ่แม่นว่าบ่ใส่ใจบ่หยัง แต่ว่าหังสิอยากได้เพลง อยากมีเพลง แต่ว่าลืมเบิ่งว่าความสามารถเจ้าของเป็นแบบใด ความสามารถถึงบ่ หรือว่าถึงเวลาไปผู้บริหารนี่เพิ่นสิเบิ่งดอกนะครับ คันซั้นคนบริหารวงเฮ็ดวงบ่มาอยู่บ่ได้ฮอด 9 ปีนะครับ เบิ่งบอสบอยนี่ คันเบิ่งคนบ่ออกว่าผู้ใดเหมาะสมแบบใดจั่งใด ห้วงเวลาแบบใด ก็ใจเย็นๆ ผู้ที่ลางเทื่อศิลปินบ่ได้จ่มดอก อาจสิจ่มอยู่ล่ะว่า ศิลปินอาจสิเว้ากับแม่ๆ แม่ๆ ก็เลยเป็นเดือดเป็นร้อนนำ หรือว่าบางครั้งศิลปินอาจสิบ่ได้เว้าดอกนะครับ แต่ว่าผู้ลางคนเป็นแม่ยกแม่หยังก็อยากให้ลูกฮักเจ้าของนี่ได้มีเพลงนะครับ ก็เลยไปกดดัน ไปกดดันผู้บริหารอย่างบอสบอย อันนี้มันก็บ่ถูกต้องเนาะพี่น้อง อย่าไปกดดัน ให้เพิ่นตัดสินใจเอาว่าจังหวะใดช่วงใด เพราะว่าเพิ่นบริหารมาได้ฮอดปานนี้แล้ว รับรองว่าบ่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ